สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับหนานแซมพากินพาทำนะครับนะ วันนี้ก็จะพามาทำไม้ตะเกียบนะครับ ไม้ตะเกียบไม้เสียบลูกชิ้นนะครับเนาะ นี่คือวัตถุดิบของเขานะครับ คือไม้ไผ่ ไม้ไผ่ที่ได้ซื้อของชาวบ้านเขานะครับเนาะ ชาวบ้านก็ได้ตัดนำมาขายให้นะครับเนาะ ก็มีทั้งสั้นทั้งยาวนะครับเนาะ ความยาวก็ประมาณสิบเอ็ดศอกสิบศอกนะครับเนาะ ชาวบ้านเปิดตัดมาขายให้นะครับ หนานแซมก็ได้นำขึ้นก้างตัดนะครับเนาะ ก้างตัด แต่เขาจะตัดเป็น เป็นท่อนนะครับ ตามขนาดตามไส้นะครับ ตามไส้ตามขนาดที่เขาจะได้ทำกันนะครับ ที่จะได้นำไปตอกเป็นไม้ตะเกียบไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ เราก็นำขึ้นมาเรียงไว้บนนะครับที่ตัดนะครับเนาะ กลางตัดไม้ซ้างนะเป็นว่านะ <laughs> ไม้ไผ่กระเล่มงามครับเนาะ เล่มงามๆนะครับ เล่มสวยงามขนาดใหญ่เหมาะพอดีนะครับเนาะ ไม้ไผ่นี่เพิ่นก็ได้เข้าไปตัดในป่านะครับเนาะ ในป่าได้มาขายให้ครับเนาะ ชาวบ้านเพิ่นก็มีอาชีพตัดไม้ไผ่มาขายนะครับเนาะ มาขายให้โรงงานนะครับ โรงงานที่เพิ่นทำไม้ตะเกียบไม้เสียบลูกชิ้นนะครับเนาะ ก็หนานแซมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมและติดตามหนานแซมนะครับเนาะ ก็ขอบคุณจะนักจะหลายนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ